โอ้ยมันกินดีแต่ อ่ะ อ่ะ มาได้
มากิน เอ้า
มาได้บ่กิน
ไอ้บ่กินขนม
ไอ้บ่กินขนม
ไอ้บ่มักขนม
น้องนี่กินทุกอย่างเลย
น้องนี่กินบ่เลือก เอา
พูดนะ
แซ่บคักบักนั้น เออ ไอ้บ่กิน
อุ้ย
เข้มเอ้ยกินแม่ กินแม่ลูกนั่นขนมคือบ่กิน คือบ่กินขนม
อันนี้คืออย่างดีแต่นี่
เบิ่งเบิ่ง หมอนั่นกินดีดี
มึงดู มึงดูมึงดู
เนี่ยบักหลากิน บ่กินน่ะ
บ่กินบ่กิน
บ่มักโอ้ยบ่มักขนม
นี่ นี่กินดีครับ
หมอนั่นยำกรอบๆแซ่บบ่นั่น นี
อร่อยไหม่
เหลืออยู่สองห่อสุดท้ายเด่นอยู่ร้านนี้
ว่า
ก็เลยหยิบมาสองห่อมันมีสองห่อหนึ่ง
เอามากินดีแท้
มันแซ่บบ่มันเป็นรสชาติใดเธอ
เอา
บ่กินอิ่ม มันเป็นรสใด มันหวานอยู่บ่
นิดหน่อย
หวานนิดนิด นี่ไอ้บ่กินนี่สองชิ้นเนี่ยเอาให้มันกิน เอามันสิกินไว้กระดอกกระเดียแท้หั่น มันกินไว้กระดอกกระเดียแท้ เข้มก็บ่กินล่ะลูก
นั่นดม โอ้ยเสียงหยัง
เสียงยำดังคัก ยำมันจะแซ่บแท้
ฮู้
เสียงยำแหม หมอนี่เป็นผู้แนมบัดนี้ บ่กินนำเขา
พอแล้ว แซ่บครับ
ให้กินดีแท้ขนมบัดนี้เขาเอิ้นขนมหยังล่ะนั่น
ก้านบัว ขนมก้านบัว เขาเอาก้านบัวมาทอดหรือเปล่า
เหรอ มันบ่เป็นแป้งบ่แป้งหรือเปล่า <laughs> คือปลาท่องโกวะ
มันกินเอากินเอาแท้
ป้อนนำก็บ่ทัน
โอ้ยเสียงหยังนะ
แซ่บคัก
ดู
หมอนี่แหงนเบิ่งบัดนี้
มันไก่ว่ากินน่ะ
บ่กิน มันจะน้อง <laughs> กินเก่ง
คุณเนี่ย เออ มีแนวไตอยู่นี่
โอ้ย
ผม
ขนหลุด โอ้ย